안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Pharita นะครับกับการติดอันดับ Most Beautiful Face of 2024 เป็นการจัดอันดับ100อันดับคนสวยหน้าสวยหน้าปังแห่งปี 2024 ซึ่งในการจัดอันดับครั้งนี้ก็มาจาก TC Keller เป็นของปีล่าสุด ซึ่งทาง TC เนี่ยเขาก็จะจัดอันดับแบบนี้มาในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ รอบนี้ก็มีเด็กเจนใหม่เข้าร่วมด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ Pharita ที่ติดอันดับมาอยู่ใน top 20 20 อันดับแรก Pharita คว้าที่ 16 ไปครอง ด้วยความหน้าสวยด้วยความลูกคุณหนูนะครับด้วยความ visual ของ Pharita ที่จึ้งตั้งแต่เปิดตัวจนถึงในตอนนี้หลายๆคนบอกว่านี่แหละคือสมศักดิ์ศรีมากๆ เปิดตัวเดบิวต์แล้วก็พุ่งขึ้นมาติดอันดับ 1 ใน 20 อันดับแรก ถ้าหากเดบิวต์ไปเรื่อยๆ Pharita โตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันดับก็จะแบบว่าขยับขึ้นไปอีกแน่นอน ปีนี้ที่ 16 ปีหน้าล่ะจะเจาะ top 10 ไปเลยหรือเปล่า และนอกจาก Pharita เนี่ยจะติดที่ 16นะครับจากทั้งหมด 100 อันดับใบหน้าสวยของปี 2024 Pharita นั้นยังทำอีกหนึ่งสถิติได้นั่นก็คือเป็นไอดอลหญิง Gen 5 เพียงแค่คนเดียวที่ติด top 20 และอยู่ในอันดับสูงสุดของ Gen 5 จากไอดอลหญิงทั้งหมดเลยนะครับใน 100 อันดับนี้ ซึ่ง BABYMONSTER เนี่ยก็ติดอันดับกันมาหลายคนเลย แต่ว่า Pharita นั้นสูงสุดของวง สูงสุดของ Gen 5 ฟาดไปเลยนะครับที่ 16 Most Beautiful Face of 2024 ใครคิดว่าการจัดอันดับนี้สมมงสมศักดิ์ศรีหรือเปล่ากับความ visual ตึงๆเลยของ Pharita จาก BABYMONSTER คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ และมาเดากันซิว่าในปีต่อไป Pharita นั้นทุกคนคิดว่าจะเข้าไปอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กับความสวยขึ้นโตขึ้นของน้องแพรคุณหนูแพร Pharita BABYMONSTER สำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะอัปเดตเรื่องราวของ Pharita กันเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕
I think that I lost my mind, I was now spending time grinding on the things I write, fighting through the sleepy nights.